สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์จะลองคำนวณสูตรสองตัวล่างให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ สูตรนี้ก็จะมีด้วยกัน เอ่อ แนวทางของสูตรที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสองตัวล่างนะคะ ของวันที่ สิบหก กันยายน สูตรที่หนึ่งเราใช้แสนบวกพันคูณด้วยสอง หน่วยบนนะคะ บวกสิบล่างบวกเก้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง สูตรที่สองใช้สิบบนคูณด้วยสอง หน่วยบนหน่วยล่างคูณด้วยสามบวกหนึ่งคงที่นะคะ มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง มีด้วยกันทั้งหมดสองสูตร สองสูตรนี้จะมีการบวก เอ่อ เลขเก้านะ คงที่กับเลขหนึ่ง เราก็ทำกัน เอ่อ บวกเก้ากับหนึ่งทุกงวด เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีเก้าหนึ่งไปทุกงวดเลยก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออกแปดเก้า มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดแบบนี้เลย จะลดลงหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแต่งวดแรกอ่ะ เรามาดูนะคะ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สอง แบบนี้เลย ประมาณนี้แหละนะ งวดที่ออกแปดเก้า เดี๋ยวอาจารย์เปิดโฉนดแปดเก้าก่อนนะคะ แปดเก้า นี่ค่ะ เราจะทำให้ออกแปดเก้า เราจะย้อนไปแค่งวดเดียวนะคะ จะใช้งวดที่ออกห้าศูนย์สี่ แล้วก็สามหนึ่งมาทำเป็นตัวสูตร เดี๋ยวอาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้ แล้วก็คำนวณไปด้วยกันเนาะ มันเป็นระยะสั้นๆนะคะ ห้างวดนะคะ แล้วงวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่หกนะ แสนเลขห้า พันเลขแปด สองเป็นสิบหก หน่วยบนเลขสี่ สิบล่างเลขสาม แล้วก็บวกกับเก้า ก็บวกไปเลยเนาะ หกกับสี่เป็นสิบ เป็นสิบห้า ห้ากับสามเป็นแปด กับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ต่อไปสิบบนเลขศูนย์ คูณสองได้ศูนย์ หน่วยบนเลขสี่ หน่วยล่างเลขหนึ่งคูณสามได้สาม แล้วก็บวกกัน สี่กับสามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดแปดแปดเก้า ได้สี่ชุดนะ งวดแรกออกมาที่แปดเก้า ก็จะมีหนึ่งคู่นะที่เราได้แปดเก้าเป็นตัวตรงเลยนะคะ ตรง ต่อไปขยับเป็นงวดที่สอง งวดที่สองก็จะคำนวณ ที่หน้าแปดเก้าใช่ไหมอาจารย์เปิดไปแล้วนะที่หน้าแปดเก้าเรามาดูหลักแสนเลขสี่ หลักพันสี่สองเป็นแปดหน่วยบนเลขสามสิบล่างเลขแปด แล้วก็เก้าคงที่ สี่กับแปดสิบสอง สองกับสามเป็นห้า ห้ากับแปดก็เป็นสิบสามอ้าวห้ากับแปดเป็นสิบสามถูกแล้วเนาะสามกับเก้าก็เป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามได้สองกับสาม สิบบนเลขศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์หน่วยบนเลขสามหน่วยล่างเก้าสามยี่สิบเจ็ดใส่เลขเจ็ดไว้แล้วบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับสองก็จับสองหนึ่งสองสองสามหนึ่งสามสองนะก็มีแค่สี่ชุดนี้ออกมาที่สองหนึ่งนะคะสองหนึ่ง นี่ค่ะ งวดที่สองก็สี่ชุดตรงเลยนะคะได้ตรง ต่อไปงวดที่สาม งวดที่สามเนาะตรงที่ออกสี่หก อ่าเราก็เอาหน้าที่ออกสองหนึ่งนะคะมาคำนวณ เราก็ใช้แสนเลขสาม พันเจ็ดสองเป็นสิบสี่หน่วยบนเลขหกสิบล่างเลขสองนะแล้วก็เก้าคงที่ สามสี่หกก็เป็นสิบสาม สามก็สองเป็นห้า ห้ากับเก้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ต่อไปสิบบนเลขสาม สามสองเป็นหกหน่วยบนเลขหกหน่วยล่างเลขหนึ่งคูณสามได้สามแล้วก็หนึ่งคงที่หกสองเป็นสิบสองบวก บวกสามเป็นห้า ห้ากับหนึ่งก็เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะเราก็ได้ สี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดนะสี่ชุดนี้นะ ออกมาที่สี่หกมีสี่หกอยู่นะคะตรง เนี่ยค่ะ สามงวดแล้ว ขยับไปเป็นงวดที่สี่ อาจารย์ก็คำนวณเหมือนเดิมเปิดมาหน้าที่ออกสี่หกตัวแรกเคยหลักแสนเลขสี่ หลักพันเจ็ดสองเป็นสิบสี่หน่วยบนเลขหนึ่งสิบล่างเลขสี่แล้วก็เก้าคงที่สี่มีสามตัวเป็นสิบสองเอาได้เลขสองเลยเพราะว่าหนึ่งกับเก้าเป็นสิบหมดไปสองบวกหนึ่งเป็นสาม ต่อไปสูตรที่สองใช้สิบบนที่เป็นเลขสี่คูณสองเป็นแปดหน่วยบนเลขหนึ่งหน่วยล่างหกสามเป็นสิบแปดและบวกหนึ่งคงที่แปดกับแปดก็เป็นสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าจับเป็นสองแปด สองเก้า สามแปดและสามเก้าก็ได้สี่ชุดนี้ออกสองแปดโอเค อันเนี้ย ต่อมาเนาะ ได้คู่ฝั่งทางขวามือคู่หนึ่งนะไม่ว่าจะแถวบนแถวล่างนอกนั้นก็อยู่ที่ข้างบนนี่เนี่ยสองหนึ่งสี่หกแล้วก็สองแปด ต่อไปเนาะ งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมทำเหมือนเดิมเลยมาทำกับอาจารย์เนาะก็คืองวดที่ออกสองแปด แสนศูนย์ พันห้าสองเป็นสิบหน่วยบนเลขเจ็ดนะตรงนี้ออกแปดหกเจ็ดแล้วก็สิบล่างเลขสอง แล้วก็เก้าคงที่ เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะได้แปดกับเก้า ต่อมาแถวที่สองที่เป็น หลักหน่วยล่างนะคะหรือว่าสูตรที่สองเลยใช้สิบบนเลขหก หก หกคูณสองเป็นสิบสองหน่วยบนเลขเจ็ดหน่วยล่างแปด สาม ยี่สิบสี่แล้วก็หนึ่งคงที่ แล้วก็บวกกันเก้ากับหนึ่งก็เป็นสิบเหลือเลขสี่ตัวนี้ยกมาเลยสี่บวกหนึ่งเป็นห้าแล้วก็จับแปด สี่ แปด ห้า เก้า สี่แล้วก็เก้า ห้านะคะก็ คู่นี้ก็จะเป็นตรงเลยค่ะท่านผู้ชมตรงนะ แบบนี้เลยแล้วเราลองมาคำนวณดูงวดนี้ด้วยกันเนาะ ว่าจะได้เป็นเลขอะไรคะท่านผู้ชม ขยับขึ้นไปเลย โอ้ จะได้เลขอะไรเนาะมันมีอยู่แค่สี่ชุด จะเข้าตากรรมการหรือเปล่าเดี๋ยว เออเก็บสูตรไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเข้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็งวดอันนี้เป็นงวดที่หก ตัวแรกก็คือแสนนะแสนเลขหนึ่งเขียนเลย ต่อไปพันเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด หน่วยบนเลขหก สิบล่างเลขเก้าแล้วก็อย่าลืมเก้าคงที่นะคะ ต่อไปทำแถวที่สองก่อน สิบบนศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ หน่วยบนหก หน่วยล่างสี่ สี่ สามนะ สี่คูณสามเป็นสิบสองแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งนะคะ เราทำเหมือนกันแล้วเนาะเราก็ ตีช่องนิดนึง ตัวเลขที่เราจะนำมาใส่นะคะ ดูซิว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่หรือเปล่านะคะ จะจะเป็นสูตรที่สร้างปัญหาให้เราเครียดหรือไม่นะคะลองบวกดูก่อน หนึ่งกับแปดเป็นเก้า เก้ามีทั้งหมดสามตัวเป็นยี่สิบเจ็ด หกกับเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบสามเนาะได้สาม แล้วก็สี่ สามกับสี่นะคะท่านผู้ชม อ้าว เราก็จับเหมือนเดิมก่อนแล้วกันเนาะสามกับสี่อาจารย์เช็คสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมมัน มันจะไม่ชนไม่มีตัวชนกับ สิบล่างนะคะระยะยาว เอ่อ ชุดอะไรล่ะ ชุด เดี๋ยวนะ สามกับสี่ แต่สามกับสี่ตัวนี้ มีอยู่ในครบล่างนะคะมีอยู่ในครบล่าง ชุดสู้สัญจรโคราชมันเข้านะคะ แล้วก็ สูตรสิบล่างสูตรแบบห้าหลักเนาะ มันจะไปอยู่ในมีตัวไหม หกแปดเก้าศูนย์เจ็ดใช่ป่ะ หรือว่า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ มันก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชมเราสามารถเลือกไว้ได้สูตรละหนึ่งชุดอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ลองเลือกให้เนาะเพราะว่าสูตรนั้นก็ระยะยาวยังไม่เข้าในเครือข่ายของมาตรฐานมันยังมีอยู่ห้าตัวแต่มันก็เดินดีนะคะ ใครยังไม่ได้ชมเราเข้าไปชมในยี่สิบห้าชุดตรงนะคะ อันนี้อาจารย์บอกกันเลยว่าไม่ตรงกันเดี๋ยวอาจารย์ใช้แต้มตัดให้แล้วกัน ศูนย์บวกหกนะ แล้วก็บวกสองเป็นแปด เป็นเก้า ก็ได้เก้า เก้าเราบวกหนึ่งเป็นศูนย์นี่ค่ะเราได้เก้ากับศูนย์ในแนวทางของหลักหน่วยนะคะ ทำเหมือนเดิม เป็นคู่ไว้ก่อนเนาะ จับสามเก้า สามศูนย์ แล้วก็สี่เก้า สี่ศูนย์ อ่ามันตรงมาถึงห้างวดค่ะ งวดนี้ ถ้าเราจะเลือกสูตรนี้เราก็จะเลือกด้วยแต้มก็แล้วกัน หลักหน่วย หลักหน่วยก็มีมีชนอยู่นะคะ จะเป็น หลักหน่วยเราก็ไม่ทราบว่าคู่ไหนมันจะเข้าเนาะอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยเนาะอาจารย์จะไม่เอาไปเทียบนะคะเลือกเป็นสูตรใครสูตรมันไม่ไม่เราไม่ทราบว่า สูตรไหนจะเข้าว่าง่ายเนาะอันนี้เราก็ได้สี่ชุดนี้แล้ว ถ้าแต้ม สามกับเก้าใช่ไหมสิบสอง แต้มสอง อ้าวแต้มสองมีอยู่อยู่นะคะแต้มระยะยาวได้นะคะตัวแรก ตัวนี้ได้แล้วก็สามศูนย์แต้มสามอันนี้ไม่ได้แต้มนะคะ ตัวนี้ไม่ได้แต้มสามศูนย์แต้มสาม อันนี้ไม่ได้นะ สี่เก้าก็เป็นสิบสามอันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน อ่ะตัดไปหน่อย สี่ศูนย์แต้มสี่นะคะแต้มสี่แต้มได้ได้สองชุดนี้ ที่ได้แต้มหน่อยนะคะ แล้วก็ อาจารย์จะตาม เออ แนวทางของเลข เลขสามนะคะ อันนี้ถ้าถ้าเข้านะอาจารย์ก็เชียร์เป็นสามเก้าแล้วกันสามเก้านะ แล้วก็อันนี้ก็แต้มได้เหมือนกันแต้มสี่ แต้มมีนะคะแต้มสี่ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำสูตรแต้ตัวเขาเรียกอะไร สองตัวล่างแบบแต้มไปให้เนาะอันนี้ก็คือ เออแต้มได้แต่ไม่ค่อยชอบแต่ชอบคู่นี้นะคะสามเก้านะคะท่านผู้ชม ถ้าใครจะติดสูตรนี้สี่ตัวก็สามเก้าชุดเดียวพอนะ อาจารย์กำลังจะไล่เรียบเรียงนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ เราไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะมาสูตรไหนมันจะไม่มาแต่อันนี้ก็สวยนะสี่ชุดมันก็มาตรงไม่มีตัวกลับเลยเนาะถ้าเข้าต้อง ถ้าเข้าก็ต้องเป็นตรงนะคะเพราะมันตรงทุกงวด ใครใครจะต้องใครส่วนใหญ่ก็จะต้องกลับไว้ถ้าไม่กลับเดี๋ยวตับแตกเลยเนาะ ก็วันที่สิบหก อ้าว รอผลก่อน วันที่สิบหก กันยายน หกเจ็ด ขอใส่ชื่อช่องนิดนึง พอดีเลยเนาะมีอุ้ย มีดี Channel C H A นะ Double N E L โอเค ติดดาวไว้หน่อยโอเคตามนี้แหละ เผื่อเผื่อมันมานะท่านผู้ชม สามเก้านะแต้มได้ อันนี้ไม่สวยนะคะสี่ศูนย์ไม่สวย สามเก้ามีเลขติดล่างก็คือเลขเก้านะคะ สี่ศูนย์เลขติดล่างก็คือเลขสี่ ใช่ไหม ประมาณนี้เนาะ มันเข้าก็ทำให้ดูเนาะ เลขติดล่างเอา ใครชอบตัวเดี๋ยวอาจารย์วางสูตรเลขวิ่งให้นะ ล่างนะคะท่านผู้ชม ตัวเดียวเลขตัวเดียวดูซิได้เลขอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ลองแคปหน้าจอก่อนมันก็เข้าตรงทุกงวดเลยงวดนี้ก็ ไม่ทราบจะเป็นแบบไหนเลยเนาะ อ้าวคลิปนี้เป็นสูตรสองตัวล่างแบบสี่ชุดตรงนะคะชอบเคยจัดไม่ชอบก็ชมผ่านๆไปก่อนดูไว้ก่อนนะคะอ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ